Zata ในซีซั่นนี้ยังเล่นไหวอยู่ไหมมาครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูครับสำหรับ Zata ในซีซั่นนี้นะครับผมว่ายังรอดอยู่ไหมนะครับกับการ re-rank ในซีซั่นล่าสุดนี้นะครับผมสำหรับผม Zata ใน patch นี้ยังคงเป็นตัวที่เก่งอยู่ครับผมแต่ว่าเราต้องบินรอบคอบมากขึ้นละเอียดมากขึ้นครับเราจะไม่สามารถบินมั่วๆได้แล้วไม่ใช่แบบเจอใครก็บินเจอแท้งก็บินนะครับผมมันต้องบินตัว damage นะครับเพราะว่าใน patch นี้เราไม่สามารถบินแท้งตายแล้วนะครับเนื่องจากถูก nerf damage นะครับผมและถ้าเกิดบินแท้งไปแล้วไม่ตายนะครับผม cooldown นานมากๆนะครับไม่เหมือนกับ patch ก่อนที่ cooldown เนี่ยจะกลับมาไวครับแต่ patch นี้ cooldown จะนานนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่บินควรจะบินให้ได้ kill นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับตัวของ Zata นะครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมมาเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Zata นะครับที่เพิ่งถูก nerf ไปล่าสุดเลยนะครับ ก็เอามาลองเล่นกันในซีซั่นล่าสุดนี้ที่เพิ่ง re-rank มานะครับ ว่าตัวมันเนี่ยยังคงเก็บดาวไหวอยู่ไหมนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ย Zata ก็ยังคงเป็นตัวที่เก่งอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าต้องบินละเอียดมากขึ้นนะครับโอเค เราก็จะเป็น skill สองมาก่อนนะครับ แล้วก็ยิงเก็บ stack ลมแบบนี้นะครับ stack ลมของ Zata เนี่ยถ้าเกิดเรายิงสองครั้งแล้วเนี่ยครั้งที่สามเนี่ยจะยิงเป็นความเสียหายเวทนะครับเป็นเส้นตรงนะครับอารมณ์เหมือนยิงธรรมดาของกาลีนั่นแหละนะครับ โอเคตรงนี้เราเดินเข้ามาดู blue ก่อนว่าเขาเอาไปไหมนะครับ blue เนี่ย red นะครับผม ว่าลมเขาหายนะครับผมก็ไม่ชัวร์ว่าเขาไปไหนนะครับ เพราะว่าข้างล่างเราโดน first blood ไปแล้วครับผมสำหรับตัวของฟลอริโนครับแต่ว่าเรายังคงได้ปูมาอยู่นะครับ โอเคถ้าเกิดเราได้ปูแบบนี้เราน่าจะการันตีเลเวลสี่ไฟมังกรแน่นอนนะครับผม แต่ว่าเพื่อนต้องห้าม tag นะแต่ถ้าเกิดป่า tag เราก็แค่ไป tag ป่าคืนนะครับ ก็ step การเล่น mage ในช่วงก่อนมังกรเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมจะไม่ได้เดินอะไรเยอะนะถ้าเกิดไม่ใช่ตัวเดินเกมอย่างพวกอิกกี้นะครับผมตัวที่ต้องการเวลสี่ผมก็จะรีบหาเวลสี่ก่อนนะครับ ช่วยเพื่อนฟาร์มไปนะครับผมอ้าวแล้วก็เพื่อนเราตีพลาดนะครับผม <laughs> ก็ต้องตีใหม่ครับตรงนี้เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนหน่อย จะไม่เป็นการเสียเวลาครับ โอเค ผมรับ wave กลาง wave นี้ก็น่าจะสีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเลยครึ่งหลอดมาแล้วนะครับ อย่างนี้คือเราเล่นได้เลยนะครับผมยูเอกับกลางมาเราอาจจะบินเขาได้เลยนะ รอกบครับผม เข้าไปแล้วครับตรงนี้ อ่ะผมบินได้แล้วเนี่ยทุกคน อุ๊ย โอเคได้อยู่ครับ ได้หยานครับผมแล้วก็ได้ยูเอมาครับตรงนี้เดินถอยออกมาเลยถ้าเกิดกบตายตรงนี้คุ้มแล้วนะครับแต่ผมจะสโลว์ช่วยกบนะครับ โอเคกบไม่รอดนะครับผม ถือว่าคุ้มแล้วครับเราได้มาสองครับเราเสียแค่โลมนะครับผม โลมเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ตายให้เพื่อนได้นะครับ เพื่อนเราเอา dark นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องลากบูให้เพื่อนนะเขาน่าจะตีมังกรกันปะ โอเคเขาตีมังกรกันอยู่เนาะ แต่ว่าผมเนี่ยกำลังจะมีบินแล้วนะทุกคน ผมมีบินแล้วนะ รวบได้ไหมอ่ารวบได้แบบนี้ผมก็โฉบเลยครับ ผมก็โฉบเลยครับ ผมน่าจะโฟกัสลัมเบอร์ไปเลยทุกคน ถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมโฟกัสลัมเบอร์ไปเลยก็น่าจะได้นะแต่ผมเลี้ยวกลับมาเอาหยานนะครับเพราะว่าหยานมันสำคัญกว่าแต่ว่าหยานมันเข้าพุ่มครับผม ผมเลยจ่ายขนนกไม่ได้นะครับ เมื่อกี้นี้ที่มันดูแรงมากๆเพราะว่ากบมันรวบเจาะเกาะนะครับมันก็เลยบินแรงนะครับผม ปล่อยเขาเคลียร์ไปก่อนครับโอ้เจ็บครับผม เดินมาโดนพอดีนะครับผมเต็มข้อเลยตรงนี้ อ่ะครับผม เวทเช็คนะปุ่มนั้น คนน่าจะเยอะนะผมว่า ยังคงเฝ้ารอพี่ที่สายน้ำ รวบ บินได้นะถ้าเกิดอย่างนี้โอ้ ตามครับ ไม่ได้ว่ะทุกคน ถ้าเกิดกบรวบให้แบบนี้คือเราสามารถบินแท้งตายได้นะครับผมเพราะว่ากบเจาะก่อนเนาะ เราก็จะจ่าย damage แรงขึ้นนะครับ แต่เมื่อกี้นี้ถ้ามันไม่ใช่ลัมเบอร์ถ้าเป็นแบบ roam ขาตายอย่างมีหน้าผมว่าเรียบร้อยไปแล้วนะ ก็ถ้าไม่มีบินก็ยังไม่ต้องไปไหนครับผมรอมีบินแล้วค่อยเดินเล่นก็ได้นะ ซาต้าที่ไม่มีบินคือมาเล่นใน rank นี้ก็คือเหมือนเป็น เป็นนกจริงๆเป็นไก่จริงๆนะครับผม ต้องมีบินนะ ไม่งั้นต่อกรกับคนยากครับผม โอ้ จะเคลียร์กลางได้อยู่นะครับตรงนี้ ไม่โดนยกแต่ว่าผมมีบินแล้วนะ หาจังหวะโฉบเฉี่ยว เอาเลยแล้วกัน เอาเลยแล้วกัน เอาสุดครับผม ตายครับตรงนี้ถอยครับวาร์ปเลยครับ ถือว่าเปิดเกมมาสวยนะครับผมสกอร์แปดต่อสี่ครับแต่ว่าเราเสียป้อมครับผมโอ้โห เราเสียสองป้อมเลยนะทั้งป้อมบนทั้งป้อมล่างเลยนะครับอ่ะไม่ดีเท่าไหร่แล้วนะ <laughs> โอ้รวบสวยจัด อย่างนี้ แล้วผมก็ต้องไป ผมก็ต้องไปครับ โอเค น่าจะไม่รอดว่ะทุกคน ดิ้นรน เพื่อน กดแข็งครับ โอ้โห นึกว่าทันจิโร่จะเอาผม อืม โอเค ไม่ผมดิ้นรนทำไมวะ ยังไงผมก็ตายอยู่ดี ถูก ถูกไหม อ่า ดิ้นรนดีครับ เพราะว่าเพื่อนมาช่วยครับผม อันนี้คืออยู่ในแผนแล้วนะ อ่า เก็บหมดครับผม โอเค มันคือแผนครับ ผมมีบินนะครับ แต่ว่าไอ้หมอนี่มันก็มีผักเหมือนกัน แล้วผมก็ไม่รู้ว่าใครซ้อนมันอยู่บ้าง ผมก็เลยไม่กล้าบินแล้วกัน เราไปบินที่บนดีกว่า ถูกไหม เพราะว่าเราจะเอาป้อมบน ผมพาหายตัวมาแล้วครับตรงนี้แล้วโฟกัสไวโอเลตก่อน จะไปไหนพี่ แล้วบินเข้าไป ลัมเบอร์ล้ม สวยฮะ ตรงนี้ แถว เดี๋ยวบนครับผม ก็วิ่งกลับกลางเลยครับ ตรงนี้ อันติกำลังจะมาแล้วนะ อีกสิบวินะครับ เราน่าจะต้องหาเล่นต่อนะครับผม เพราะว่าตัวเราเนี่ย อ่า ดาร์ฟเราเนี่ย คือ late game สู้เขาไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผม ต้องเล่นต้นเกมให้ได้ กดเขาให้หนักนะครับ เพราะ late game มาแล้วเนี่ย เราจะไม่มีใครแบกเลย เราจะสู้กับหยานไม่ได้สักคนเลยนะ ทีมเราอ่ะ ก็อาจจะมีผมนะ ที่แบบจะต้อง burst หยานลง โอ้ย มันมาทุกคน เราถอยกันแล้วกันนะ แต่ว่าหยานเขาก็คงไม่อยู่ให้ผม burst ง่ายๆนะ เขาคงจะดิ้นรนหนีนะครับผม มันก็ยากนะครับ เอ้ย หมอนี้มันตามไม่เลิกอะนะ นี่ skill ไปก่อนมั่วๆครับ เผื่อโดน อันนี้ข้างล่าง อุ้ย แต่ว่าไวโออะทุกคน ลัมโบ้มันโขกกลับมาว่ะ แล้วดึงไปแล้วครับตรงนี้ เอาใครดี ไวโอดีกว่าไหม ไม่ถึงว่ะทุกคน ไม่ถึงไวโอนะ เอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว อันนี้ถึง อันนี้ถึงครับ อันนี้ถึงครับ อันนี้ถึงครับผม สวยครับ รวบสวยเลยกระเช้าแบบนี้ อื้อ ห้าผ่านทาง ยู เอ หนึ่งที โรลลิ่งออร่าต่อเลยครับผม ตรงนี้ เดี๋ยวหลังป้อมมาก็เก็บครับ อันติเราสิบวินะครับผมจะมีบินแล้วนะ ถ้ารวบได้ โอ้ เสียดายผมไม่มีบินทุกคน ถ้าเกิดมีบินผมว่าตายนะครับ หยานเนี่ยไม่รอดแน่นอน จะรวบไหม อุ้ย แย่แล้ว หามุมบิน ชึบ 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 โอเค ได้ครับ อะ บินตกด้วยนะครับผม แต่ยังดีที่อย่าตายนะครับผม ก็ถือว่าผลลัพธ์เรายังออกมาดีนะ ต่อให้จะบินตกนะครับ เอ๊ะ ผมเล่นซาต้านี่ผมมีบินตกทุกคลิปเลยปะเนี่ย ไม่ไหวเลยว่ะซาต้าผมเนี่ย เล่นผมยังไม่โล่ตันเลยนะซาต้า ก็นั่นแหละ มันก็ตามโล่เลยครับผม รอดูเพื่อนไปเฮ้ย เอ้ย ได้ไหมนะ ยกแล้วนะครับผมอ๋อเตือน ตาสายเลยผมทีนี้ ขอตั้งหลักใหม่ก่อนครับผมเสียศูนย์เลย <laughs> ยังจะบวกเลยเมื่อกี้นี้แบบเตือน แล้วคนดูก็จะรออีกใช่ไหมล่ะไอ้เรื่องแบบเตือนเนี่ยผม ผมชินแล้วล่ะ ก็เตือนจริงๆอะนะ เตือนว่าให้พักเถอะแต่ตอนเนี้ยขอลัมเบอร์ก่อนแล้วกันนะตายผมแทงถึงบินล้มหมดอะ มาเดมาเดมาเดนี่อย่าตีธรรมดาก็ได้ไหนแค่บอกว่าบินแทงไม่ตายมาดูน่าจะบอกเลยครับผม แต่พี่บอกบินแทงไม่ตายไงลัมเบอร์ก็ตายนี่ไอหมอนี่ก็โอ้ขอโทษครับไอขอโทษขอโทษช่วยด้วย อ่ะแล้วผมจะมีบินไงผมก็สวนไงมาเดเมื่อกี้นี้ทำอะไรผมไว้ ทำอะไรผมไว้ โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคน ถึงไหม ถึงไหม ถึงไหมล่ะถึงสิอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็ถึงสิสวยครับผม ก็ที่ผมบอกว่ามันบินแทงไม่ตายมันก็จริงครับผมแต่ว่าอันนี้ของผมเยอะนะครับผม บวกกับกบช่วยลดเกาะให้อีกมันก็เลยบินตายนะครับ damage มันยังคงจัดจ้านอยู่เลยทุกคนซาต้า combo มันแรงครับผม ต่อให้จะ nerf ไปนะครับ damage ก็ยังคง ก็ยังคงเวอร์อยู่ดีนะแต่แบบ ไม่ได้เวอร์มากเท่า patch ที่แล้วนะครับแต่ก็ยังคงแบบเยอะอยู่ หนึ่งตัวนี่มาโดนซาต้าบินนี่ก็คือแบบตายแน่นอนนะครับผม ยืนให้บินอะตาย เกมนี้เราเล่นกับกบด้วยก็เล่นง่ายว่ะทุกคนซาต้ากบนี่ combo ดีว่ะ ถ้าไปใช้เก็บดาวได้นะสำหรับใครเป็น main ซาต้าแล้วก็หาเพื่อนเล่นกบอ่ะ กลางนะ ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ก็รวบครับก็รวบได้มีเรื่องแต่ว่าลัมเบอร์มันต่อยออก ไปไหม รอครับผมรอจังหวะ ก็โชว์เลนไปจะได้มีคนมาทำผม และกบก็รอรวบแต่เหมือนว่ากบจะโดนหาตัวเจอแล้วนะครับ กำลังใจเอ้ยกำลังใจเลยกำลังไปเออ เลอะเลอะเลือนเลือนนะผมมาช่วงเนี้ย กลางกำลังจะชนครับผม ลัมเบอร์อยู่ บนนะแถวแถวพุ่มหน้าเลนนะครับถ้าดูจาก minimap เคนอยู่ตรงกลางครับแล้วกบเปิดตีมาเจอเคนครับเคนต้องวิ่งอู้กลับไป และเพื่อนเข้าครับตรงนี้เข้าหรือเปล่าเข้าจริงหรือเข้าหลอกเอาดี ถ้าเข้าจริงก็จะได้เล่นถ้าเข้าหลอกก็จะได้ไม่เล่นไง อย่าหลอกกันเองเข้าใจไหม หลอกแค่ฝั่งตรงข้ามก็พอ ไปหาแซวคนอื่นคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยแล้วผมอะ แบทแมนวะเอาเปล่า เอาหรือเปล่าจ๊ะพี่ชายจ๋า พี่จ๋าโดนนะจ๊ะ อ่าออกโอเค ยังออกได้ครับผม แล้วฟอร์เรนตรงนี้ชึบจับโจ๊ะเชะปั๊บโป๊ะไม่มีอะไรครับผมได้แค่ลำโชว์ไปหนึ่งที ก็รับ damage ไม่ไหวครับไอหยาดตัวนี้กำลังทำเลนอย่างขมักเขม้นครับผม ด้วยความที่ผมไม่สนใจผมจะเอาบู ตึบเรียบร้อยผมได้บูมาแล้วอย่างนี้ ดักบินครับ มันต้องมีสักคนแหละที่มาแต่ว่าผมว่ามันน่าจะมาเยอะ นี่ไงหมาหนึ่งลัมเบอร์มาอีกนะครับผมดีนะที่เราตัดสินใจถอยออกมานะครับมันเป็นการเล่นที่ค่อนข้างเสี่ยงไปหน่อยถ้าเกิดมาเยอะแล้วผมบินไม่ล้มนี่คือ ผมก็กลับบ่อนะครับ สำหรับตัวผมเนี่ยซาต้าก็ยังคงเป็น mage ที่เล่นได้เหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องแบบซีเรียสไปนะครับโดน nerf นะครับผมแต่ก็ยังคงเก่งอยู่ไม่ใช่แบบโดน nerf แบบโรลิออนนะ <laughs> โรลิออนที่โดน nerf ไปจนแบบโอ้โหหาเกมเล่นยากมากๆนะครับ แต่ว่าซาต้านี่มันก็ยังคงเล่นได้อยู่นะครับผม แค่แบบเพิ่มเติมคือต้องใช้ skill play ของเราเนี่ยให้มันมากขึ้นนะครับผม อืมมันต่อยไปทุกคน ไอหมอนี่มันต่อยกบเราตลอดนะครับก็นั่นแหละทุกคนลัมเบอร์กดมาแก้กบอยู่แล้วครับก็ต้องรอตบกบอย่างเดียวอะ ตบอีกแล้วครับผมมันโชคเดียวอะตอนนี้กบ รวบได้นะเพราะว่าเขาไม่มีชก โอเคดีนะที่ผมไม่เข้าไป ถ้าผมเข้าไปนะฮะมีเหลืองมีกรอบแน่นอน แบทแมนเอาผมจริงปึ๊บและสวนอะเดี๋ยวแค่แค่หลอกเฉยๆเมื่อกี้เนี่ย มันแค่ลุกหลอกเพื่อนแต่ของจริงมันอยู่ตรงนี้ ทำเป็นหนีแล้วหันมาสู้ นี่ เก่งไปอีก นี่โม้จริงๆ โอ้ย เฮ้ย แต่เต้รวบนะรวบสามผมบอกเลย รวบตึงอ่ะหน้าเนอร์ตึงมันอะยวงยูเอะ ข้างล่างว่ะทุกคนกำลังลำกันอยู่มาเด้ลำสองแต่ว่าเราลุมเราบุมเราลุมไงครับผมนี่เนี่ยล้มไป แล้ววันเดอร์เข้าไปแล้วครับตรงนี้ ตบรวบมาตรงนี้ยูเอบอกหน้าตึงเลยช็อตนี้อ่ะแล้วดึงไปอีกเอาโอเค ตายไหมตายอ๋อไม่ตายเหรอ เฮ้ย อ่าผมจะมีบินผมมีบินแล้วครับผม ไปรุ่น ปั๊มหนึ่งเทแกคีปแล้วผลัก แบทแมนยังไงเอาหรือเปล่าแบทแมน อึ๊บ เองจะไปไหนนี่เนี่ยบิน บินเข้าไป หาไวโอเลต หาไว้เลยครับผมผมจี้ยับ สองหนึ่ง combo เก็บคิวไวโอมาได้ครับ และเขาตายหมดทีมครับผมและคีปกำลังจะเข้าบ้านครับตรงนี้ ก็น่าจะ จบเกมแบบไม่ยากเย็นอะไรนะครับ จี จี ครับผมเกมนี้ ก็มันมากๆกันนะเกมนี้คือไปทั้งเกมแทบจะแบบทั้งเกมจริงๆนะครับผมผมมีบินผมไปผมมีบินผมไปนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Zata ใน patch นี้นะก็ยังคงเป็น mage ที่เก่งเหมือนเดิม นะครับผมแต่เพิ่มเติมเลยคือบินต้องหวังผลได้นะครับถ้าเกิดบินและ ไม่ได้ assist หรือว่าไม่ได้ kill อันนี้ลำบากนะครับผมเพราะว่า late game แล้วเนี่ย Zata จะเป็นตัวหนึ่งที่ drop ลงไปเยอะนะครับแต่ถ้าต้นเกมกลางเกมนี่โอ้โห Zata เฉิดฉายครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเกมนี้ก็เก็บ เอ็ม วี พี ไม่ได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู damage กันสักหน่อยนะครับว่าในเกมนี้เราทำ damage ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ damage ไปสามสิบเปอร์นะครับผมถือว่ามาตรฐาน mage นะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับผมและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ